สวัสดีครับชาวราศีมีนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนะดูดวงบาย Boopaya วันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมีนหรือชาวราศีมีนสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงประมาณ 1-15 พฤศจิกายน 2566 นี้เป็นในเรื่องของการสรุปภาพรวมของโหราศาสตร์ไทยกับการโคจรของดวงดาวและการวิเคราะห์ดวงดาวนะครับ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้สามารถแอด Line ID มาได้ที่ user Boopaya เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการยกย้ายดวงดาวที่มีผลต่อชาวมีนแล้วก็ลัคนามีนกันก่อนนะครับก็จะมีดาวศุกร์ดาวเกตสุริยาตแล้วก็ดาวอังคารนะครับสามารถดูตามแผนผังตรงนี้ได้เลยนะ อิทธิพลของชาวมีนแล้วก็ลัคนามีนนะครับมีอาณาเขตอยู่ตรงนี้มีดาวประจำตัวของคุณคือดาว พฤหัสบดีเลข 5 ได้โคจรนำหน้าลัคนานะครับไปอยู่ในตำแหน่งที่ศูนย์พยาพาหะนำหน้าลัคนานะครับทางโหราศาสตร์จะเรียกแบบนี้หรือแปลว่านำหน้าลัคนาเฉยก็ได้มันแปลว่าชาวมีนลัคนามีนนั้นค่อนข้างดูมีโอกาสมีแนวโน้มมีทิศทางที่ค่อนข้างดูดีมากขึ้นนะครับเพราะว่าดาวพฤหัสบดีนั้นโคจรอยู่โดดๆแล้วนะครับแต่มันก็มีอีกนัยยะสำคัญหนึ่งคือดาวราหู ดาวราหูเนี่ยก็กลับมานะครับมาทับกับลัคนามีนเนาะก็ทำให้ชาวมีนลัคนามีนอาจจะดูแบบ กึ่งๆเป็นตัวของตัวเองอีกกึ่งๆก็ดูเหมือนความอึดอัดใจนิดนึงกับในเรื่องของสิ่งต่างๆที่เข้ามากับชีวิตของตัวคุณเองการที่ดาวราหูเนี่ยเวลาโคจรกุมลัคนาเนี่ยนะครับจริงๆแล้วอะโบราณอาจารย์เขาก็บอกว่ามันเป็นพินทุบาทเรื่องของราหูกุมลักนะครับก็อาจจะทำให้ชาวมีนลัคนามีนรู้สึกอึดอัดใจนิดนึงยิ่งมาจากภพเรือนวินาศนะครับวินาศทับลักก็จะทำให้ชาวมีนนั้นโลกลืมนิดนึงอะสันโดษมากขึ้นนะครับยิ่งชาวมีนเป็นคนที่แบบ นิ่งเงียบอยู่แล้วมีโลกส่วนตัวอยู่ละยิ่งมีดาวราหูมาทับบอกเลยว่าโลกลืมเลยนะครับอันนี้ต้องพยายามดูแลสภาวะจิตใจอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองให้มากด้วยนะครับราศีของราศีมีนเนี่ยเป็นราศีที่ค่อนข้างดูมหัศจรรย์ จะอยู่ใกล้ดีก็ดีอยู่ใกล้ร้ายก็ร้ายนะครับราศีมีนเนี่ยบอกเลยยิ่งมีดาวราหูมากุมเนี่ยมันอาจจะทำให้ชาวมีนลัคนามีนค่อนข้างดู ต้องใช้สติกับการควบคุมตัวเองให้มากขึ้นนิดหนึ่งนะครับเนาะแต่เท่าที่ดูเนี่ยดาวราหูเนี่ยยังพอถูกกับราศีมีนอยู่ตรงที่ว่ามักจะได้องค์เกณฑ์อุดมเกณฑ์อยู่แสดงว่าราศีมีนเนี่ยยังโอเคกับ ดาวราหูอยู่นะครับก็คือคุณก็แค่แบบสมมติว่าคุณก็อยู่ในภพวินาศของดวงโลกอยู่แล้วก็คือสันโดษอยู่แล้วพอราหูมาทับก็แค่สันโดษมากกว่าเดิม <laughs> ประมาณนี้นะครับแต่ราศีอื่นอาจจะดูแบบไม่เท่านี้เนาะแต่ราศีมีนเนี่ยอาจจะมีการเดินทางมีการเปลี่ยนแปลงนะครับถามว่าเปลี่ยนแปลงเรื่องอะไรบ้างเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยก็ได้เปลี่ยนแปลง การทำงานก็ได้เปลี่ยนแปลงไลฟ์สไตล์ชีวิตก็ได้เปลี่ยนแปลง mindset ความคิดได้ทุกสิ่งอย่างเลยนะครับบอกเลยว่าราหูเนี่ยเวลาโคจรเข้ามาทับเนี่ยโดยเฉพาะวัยกลางคนขึ้นไปก็คือวัยสักประมาณ25ขึ้นมานะครับอาจจะทำให้มีการเปลี่ยนแปลงแบบเห็นได้ชัดเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงของการที่เราแบบ เป็นวัยทำงานนะเอาง่ายๆถูกไหมครับพอ25เนี่ยหลายๆคนร้อยละประมาณ 90% คงเรียนจบกันหมดแล้วอะอีก 10% อาจจะยังเรียนอยู่นะประมาณนั้นเนาะก็อาจจะเป็นวัยทำงานมันก็เลยมีการเปลี่ยนแปลงมีการปรับมีการโยกย้ายในหลายๆส่วนเกิดขึ้นเนาะ และยิ่งดาวศุกร์จะมาเล็งนะครับดาวศุกร์จะมาเล็งกับราศีมีนนะครับมาอยู่ในราศีกันเนี่ยเป็นตำแหน่งนิกแล้วเล็งกับดาวราหูเนี่ยอันนี้บอกได้เลยว่าอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงเดี๋ยวค่อยไปเรื่องของความรักอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อแล้วดาวประจำตัวนะไปอยู่ในนำหน้าลัคนามันก็จะทำให้ตัวเราค่อนข้างแบบแสวงหาผลประโยชน์รายได้สิ่งต่างๆและยิ่งในช่วงเดือนนี้นะครับดาวพฤหัสบดีเนี่ยคือดาว ตัวตนของคุณเนี่ยได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคใช่ไหมครับแล้วก็เพนด้วยดาวพฤหัสบดีจะเพนด้วยเพนคือคูณ2นะครับ พฤหัสบดีราชาโชค1ใช่ไหมครับแล้วก็เพนอีกนะเป็น2เท่าดังนั้นบอกเลยว่าชาวมีนลัคนามีนได้ผลประโยชน์กับตัวตนของคุณเป็น2เท่าเลยจะมีเสน่ห์เมตตาสูงมากนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะได้ในเรื่องของรายได้ผลประโยชน์แบบเป็นกอบเป็นกำได้รายได้แบบปังๆดีๆเลยนะครับแบบนี้เป็นต้นเนาะ แล้วก็ได้เงินจาก อาจจะได้เงินจากเป็นมรดกได้ด้วยนะครับสำหรับชาว มีนเนาะประมาณนี้เพราะเล็งมรณะด้วยก็อาจจะได้ประมาณนี้ได้เช่นกันนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับการเงินค่อนข้างโดดเด่นค่อนข้างดีแต่ก็ต้องพยายามบริหารจัดการนิดนึงมันก็อาจจะมีโอกาสแนวโน้มของการเงินนั้นประสบความสำเร็จดีดาวการเงินเนี่ยคือดาวอังคารนะครับราศีเมษเนี่ยไปอยู่ในภพเรือนมรณะ ไปเป็นตำแหน่งประด้วยแปลว่าการเงินของคุณเนี่ยได้มากก็จริงนะแต่ระมัดระวังในช่วง 1 ถึง 15 พฤศจิกายนนะครับดาวอังคารจะอยู่ในราศีตุลเนี่ยเป็นภพเรือนมรณะเป็นตำแหน่งประด้วยแปลว่าเงินอาจจะรั่วไหลในช่วงนั้นคำว่าเงินรั่วไหลแปลว่ามีรายจ่ายเยอะนะครับแปลว่าอาจจะมีต้องจ่ายนั่นจ่ายนี่จ่ายนู่นอะไรเงี้ยอาจจะเป็นเพราะว่าการเงินเราดีหรือเปล่าเราเลยแบบอยากได้นั่นอยากได้นี่อยากได้นู่นนะครับนะมันก็อาจจะเป็นไปได้เรายิ่งราหูกุมลัก เวลาราหูกุมลักษณ์เนี่ยมันมีความอยากโมหะจริตนะครับมันคือความอยากเราจะอยากได้นั่นอยากได้นี่อยากได้นู่นอะไรประมาณนี้นะครับดังนั้นชาวมีนแล้วก็ลัคนามีนอาจจะต้องพยายามควบคุมในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองนิดหนึ่งเพราะไม่งั้นเราอาจจะแบบรู้ตัวอีกทีนึงเงินอาจจะแบบแทบหมดเกลี้ยงแล้วก็ได้เช่นกันนะครับ ก็พอหลังจากนั้นการเงินก็จะเข้าสู่เรือนสุภะนะครับ ก็จะมีความโดดเด่นมากขึ้นเป็นตำแหน่งเกษตรบดีอีกด้วยดังนั้นชาวมีนนะครับหลังวันที่15พฤศจิกายนการเงินจะยังเด่นแล้วก็ปังไปอีกนะครับนะปังไปอีกเนาะอันนี้ก็หมดห่วงได้เลยแค่ควบคุมรายจ่ายเท่านั้น ทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของ การงานนะครับอิทธิพลการงานก็คือดาวราศีธนูของด้วยดาวพฤหัสบดีเลข5ได้เป็นตำแหน่งราชาโชคอยู่ในเรือนนำหน้าลัคนาก็แปลว่าการงานก็โดดเด่นได้รับการสนับสนุนส่งเสริมจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเนาะประมาณนั้นเพราะว่าอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีเป็นตำแหน่งราชาโชคราชาโชคก็แปลว่ามีคนช่วยเหลือมีคนอุปถัมภ์ดีนะครับและเป็นตำแหน่งของเรือนการงานอยู่แล้วมันก็ทำให้เราโดดเด่นทำให้เรามี การได้รับการยอมรับการสนับสนุนการส่งเสริมการผลักดันทำอะไรก็เหมือนแบบ เพชรที่ถูกเจียระไนอ่ะมันก็ประสบความสำเร็จดีถูกไหมครับ มีอะไรที่มันเป็นแบบสิ่งที่มันดีเข้ามาการงานมีการเติบโตการพัฒนามีในเรื่องของศักยภาพบางคนได้ปรับฐานเงินเดือนบางคนได้โบนัสแบบคูณ2อะไรประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เลยนะก็ถือว่าเป็นแนวโน้มทิศทางที่ค่อนข้างดีเพราะหลายคนอาจจะได้โบนัสนะครับเพราะว่ามันเป็นเดือนพฤศจิกายนแล้วหลายๆบริษัทอาจจะให้โบนัสก่อนเดือนธันวาอันนี้ก็น่าจะมีบ้างนะครับ ประมาณนั้นก็น่าจะได้โอเคอยู่ก็น่าจะดีมากๆเลยปีนี้นะครับยิ่งราหูออกไปแล้วนะบอกเลยว่าค่อนข้างโอเคค่อนข้างดีมากๆเลยพอสมควรถึงแม้เศรษฐกิจจะไม่ค่อยดีแต่ว่า ชาวมีนกลับได้โบนัสได้อะไรที่ดีอันนี้ก็อาจจะเป็นสิ่งที่แบบดีกับชาวมีนด้วยเช่นกันนะครับ ก็ยินดีด้วยนะครับดีใจด้วยเนาะ ได้โบนัสด้วย ได้โบนัสดีด้วยเนาะทีนี้เราก็มาดูกันต่อนะครับการงานเนี่ยการคิดการทำการบริหารการจัดการค่อนข้างดีมากๆเลยนะได้รับความนิยมชมชอบได้รับความสนับสนุนได้รับการส่งเสริมที่ดีได้รับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับที่มันประสบความสำเร็จอย่างมากเลยทีเดียวนะครับแต่ก็ต้องพยายามแบบ ก็คืออย่าหลงอย่าเหลิงเกินไปแล้วกันนะครับอะไรที่ดีเกินไปเนี่ย ก็จงรู้ไว้ว่าอะไรที่ดีมากๆพีคมากๆเนี่ยมันมักจะมีอะไรที่มันซ่อนเร้นอยู่บางสิ่งบางอย่างนะครับที่อาจจะทำให้เรานั้น drop ลงมาได้ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังยิ่งมีดาวราหูกุมรักอย่าประมาทกับการใช้ชีวิตโดยเด็ดขาดนะครับ และก็มีสิ่งที่ต้องเตือนอีกนิดนึงอาทิตย์อังคารนะครับอยู่ในราศีมรณะแปลว่าชาวมีนเนี่ยอาจจะต้องพยายามดูแลสอดส่องเรื่องของรถนะครับเรื่องของที่อยู่อาศัยเครื่องไม้เครื่องมือนิดนึงเนาะบางครั้งอาจจะมีการชำรุดเสียหายนะครับรถก็อาจจะต้องพยายามดูในเรื่องของประกันดูในเรื่องของ การขับรถขับลาเคารพกฎจราจรนะครับแล้วก็อย่าใจร้อนอย่าหุนหันพลันแล่นนะครับแล้วก็อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมืออะไรที่มันชำรุดเสียหายอันนี้เราก็ต้องพยายามดูแลตรงนี้เป็นพิเศษนิดนึงนะครับมันมีดาวพฤหัสบดีเล็งมาบางทีเราอาจจะต้องแบบมีการเปลี่ยนแปลงซ่อมบำรุงรักษาหลายอย่างรีโนเวทบ้านหรืออาจจะต้องแบบเช็คระยะรถนั่นนู่นนี่มีเรื่องให้ต้องแบบจ่ายเงินเยอะอยู่พอสมควรนะครับก็ไม่เป็นไรเนาะเพราะว่าการเงินคูณ2ไปแล้ว นะครับก็รายจ่ายก็อาจจะเข้ามาบ้างอันนี้ก็ต้องดูแลตรงนี้เป็นพิเศษนิดหนึ่งนะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของความสัมพันธ์กันบ้างความสัมพันธ์ความรักของชาวมีนเนาะความสัมพันธ์ของชาวมีนนะครับดาวแห่งความรักคือราศีกันของได้ดาวพุธเลข4ได้โคจรไปอยู่ในภพเรือนสุภะเนาะในช่วงประมาณ ทั้งเดือนแหละแสดงว่าชาวมีนและลัคนามีนเนี่ยความรักความสัมพันธ์ค่อนข้างโดดเด่นมากๆเลยนะ ความรักนั้นมีโอกาสเติบโตพัฒนาต่อยอดไปในทิศทางที่ค่อนข้างดูดีมากๆมีความหวือหวานะครับกับในเรื่องของความรักมีโอกาสจะได้คอมมิตเมนต์นะครับมีในเรื่องของความรักความสุขการเติมเต็มกันและกันที่ดีมากๆเลยมีการต่อยอดที่ดีมีการพัฒนาที่ดีมีการได้คอมมิตเมนต์ที่ดีด้วยเช่นกันนะครับก็ถือว่าค่อนข้างดูโอเคดูดีมากๆเลยแต่คุณอาจจะ sensitive นิดนึงเพราะว่าดาวความรักเนี่ยเล็งกับดาวเกตสุริยะแล้วก็ดาวมฤตยูมันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็อาจจะดู sensitive ง่ายกับในเรื่องของความสัมพันธ์ก็พยายาม อย่า sensitive เกินไปพยายามแบบอยู่กับปัจจุบันให้มากที่สุดแล้วก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันอาจจะดูต่อยอดพัฒนาได้ดีนะครับดังนั้นเราก็พยายามทำทุกอย่างให้มันดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆเนาะแล้วก็พยายามมีเหตุมีผลมากๆกับการคิดการกระทำแล้วความรักมันจะเติบโตมันจะพัฒนาแล้วมันก็จะ เบ่งบานแล้วก็ผลิดอกออกผลได้ดีขึ้นนะครับประมาณนี้สำหรับความสัมพันธ์ก็ถือว่ามีโอกาสมีแนวโน้มมีทิศทางที่ค่อนข้างดูดีมากๆเลย แต่ในช่วงประมาณ หลังวันที่3พฤศจิกายนอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงเนาะเพราะดาวศุกร์เนี่ยกำลังจะโคจรเข้าสู่ราศีกัน ดาวศุกร์เนี่ยมาจากภพเรือนมรณะแล้วก็มาจากภพเรือน สหัชชะนะครับมาเล็งกับราหูที่อยู่ในเรือนลัคนาของมีนเนี่ย อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนความรักความสัมพันธ์ที่เราอาจจะมีประเด็นมีปัญหากับ เพื่อนพ้องของเรา สังคมนะครับหรือญาติพี่น้องก็แสดงว่าช่วงประมาณเดือนพฤศจิกายนนี้อย่าเพิ่งพาแฟนไปเปิดตัวอย่าเพิ่งแบบ เขาเรียกอะไรนะ commitment นะครับรอดูจังหวะรอดูโอกาสไปก่อนถึงแม้ความรักมีโอกาสพัฒนาก็จริงแต่มันจะยังแบบคลุมคลุมเครือเครือหรือยังดูแบบไม่ชัดเจนเนี่ยอันนี้ก็ต้องพยายามปรับรูปแบบกับในเรื่องของความสัมพันธ์นิดนึงแล้วก็พยายามดูแลเอาใจใส่กับคู่ครองคนรักให้มากขึ้นหน่อยนะครับเนาะเพราะว่าเราต้องเติมเต็มความรู้สึกให้กับคู่ให้มากๆนะเพราะเราจะได้ในเรื่องของความรู้สึกที่ดีๆต่อกันความรักจะได้แบบแน่นแฟ้นต่อกันที่ดีเหมือนเดิมเนาะเพราะว่าบางทีเนี่ยความรักมันไม่ค่อยชัดเจนไงเราก็ต้องพยายามทำทุกอย่างให้มันชัดเจนเนาะ ไอ้ที่สาเหตุว่ามันไม่ชัดเจนเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะดาวราหูกุมรักของชาวมีนไงมาจากภพวินาศไงวินาศแปลว่ากดดันแปลว่าเงียบแปลว่าโลกส่วนตัวบางครั้งเนี่ยสาเหตุอาจจะเกิดจากตัวเราเองก็ได้นะครับเพราะอะไรเพราะเราเนี่ยอาจจะปล่อยปละละเลยกับความสัมพันธ์ได้นะอันเนี้ยมันอาจจะเป็นไปได้เพราะว่า ราหูเนี่ยมาจากภพเรือนวินาศวินาศแปลว่าสันโดษโลกส่วนตัวมาทับรักมันทำให้ชาวมีนอยากมีโลกส่วนตัวอยากจะมีแบบการแบบ อาจจะดูนิ่งดูเงียบดูห่างดูหายไปมันก็เลยเริ่มทำให้ความรักนั้นเริ่มเปลี่ยนแปลงเริ่มไม่ชัดเจนขึ้นมาอะไรประมาณนี้ก็ได้เพราะว่าคู่อาจจะมีความรู้สึกว่า จะว่าตีตัวออกห่างก็ไม่เชิงนะครับมันก็อาจจะต้องแบบเขาอาจจะไปมองคนอื่นที่ดีกว่าเราก็ได้อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่าเราไม่รู้หรอกว่าอะไรจะเกิดขึ้นถ้าเราเนี่ยบางทีจมอยู่กับอะไรบางสิ่งบางอย่างเกินไปมันก็อาจจะทำให้ความรักของเราไม่ successful ได้ก็ได้เช่นกันอันนี้ถึงบอกว่าต้องดูแลเอาใจใส่คู่ครองคนรักให้มากนะครับแล้วมันจะเป็นเกราะป้องกันที่ดีที่สุดให้กับชาวมีนเนาะสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ